ทีนี้ในอีกฝั่งหนึ่งคุณเศรษฐานายกเศรษฐาทวีสิน หลายคนบอกเอ๊ะช่วงนี้มันเป็นช่วงประเทศไทยมีนายกหนึ่งคนสองคนหรือสามคน
เออ
ว่ากันไปถึงอดีตนายกนายกปัจจุบันแล้วก็ว่าที่นายกอ่ะบางคนพูดแบบนี้เนี่ยนะครับท่านนายกเศรษฐาเองก็พูดถึงเรื่องนี้ฮะก็บอกว่าเข้าใจไม่น้อยใจด้วยยังไงดูที่การกระทำดูที่งานดีกว่า
ค่ะ
บอกว่าการที่เรื่องนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับนายกเศรษฐาก็บอกว่าการพูดถึงเป็นของแต่ละคนคือทั้งหมดอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำวันนี้บอกว่านายกเศรษฐาไม่ใช่นายกคนเดียวคือพูดยังไงก็ไม่ได้เปลี่ยนวิธีการทำงานของนายกเศรษฐาก็ยังทำงานเหมือนเดิมยังลงพื้นที่ทำงานทุกวันไปห้ามการคิดของคนเนี่ยไม่ได้ นายกเศรษฐาบอกก็ทำงานต่อไม่คิดอะไรไม่โกรธไม่น้อยใจไม่อะไรทั้งสิ้นยังเหมือนเดิมก็ตื่นเช้าไปทำงานนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีประชุมครม.ลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้โอ้นี่ลงสามวันด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็จะกลับมาลงพื้นที่ต่อศรีสะเกษร้อยเอ็ดแล้วก็ประชุมครม.ต่ออีกอาทิตย์สาม สี่มีอาทิตย์ที่สามมีนาคมจันทร์ที่สี่มีนาคมก็มีเดินทางไปประชุมอาเซียนออสเตรเลียก่อนจะไปเยอรมันฝรั่งเศสยังไงก็ทำงานฮะ
อืม
ห้ามไม่ได้นี่นายกนะฮะแต่ต้องยอมรับนายกบอกต้องยอมรับนี่คือสังคมไทย คุณทักษิณก็เป็นนายกที่ได้รับความนิยมชมชอบสูงสุดคนหนึ่งท่านนายกเศรษฐาก็ยังชอบอดีตนายกทักษิณเลยนโยบายท่านก็ดีถ้าท่านอยากให้คำปรึกษาก็พร้อมรับเหมือนอดีตนายกท่านอื่นๆฮะจะเป็นคุณอานันท์ปันยารชุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เหมือนกันนายกบอกเพิ่งรับตำแหน่งมาได้หกเดือนยังไงก็ต้องรับฟังข้อมูลคำเสนอแนะของผู้ใหญ่คือการเวลามันเปลี่ยนไปบางอย่างอาจจะเมื่อก่อนทำได้แต่มันบางอย่างมันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหน้าที่ของนายกเศรษฐาคือต้องรับฟังแล้วก็ไปวิเคราะห์ว่าทำได้หรือไม่ได้ส่วนที่บอกจะเป็นนายกหนึ่งคนสองคนสามคนอันนี้ไม่เกี่ยวคุยเรื่องความดีดีกว่าเดี๋ยวลองฟังเสียงท่านนายกเศรษฐาครับ
ส่วนเรื่องวาทกรรมเรื่องสองสามสี่นายกมันมันไม่เกี่ยวหรอกครับนะครับมันมันมันเอาเรื่องของความดีกว่าความก็คือว่าทุกๆทุกๆนายกก็อยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้นะครับถึงแม้จะเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นฝ่ายเดียวกันก็ตามทีนะครับแต่แต่เป็นหน้าที่ผมวันนี้ผมในฐานะที่ เป็นผู้บริหารสูงสุดเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีการกลั่นกรองข้อมูลแล้วก็ตรงไหนทำได้ก็ทำ
ครั้งที่แล้วเป็นการเข้าเยี่ยมมีโอกาสที่จะเข้าไปขอคำแนะนำอีกไหมคะ
ยังไม่ได้อยู่ในแผนครับยังไม่อยู่ในแผนครับนะครับท่านท่าน ก็ ท่านรัฐมนตรีบางท่านก็มาถามจะเข้าไปเยี่ยมไหมผมก็ตามสบายกันแล้วแต่ท่านเลยนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาเก่าเป็นอะไรเก่าผมว่ามันมันมันไม่มีปัญหาอะไรครับ นะครับสามถามใส่สารทุกข์สุขดิบบางท่านมีประวัติกันมายาวนานกับผมเยอะนะครับรู้จักท่านมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะครับไม่เจอกันมาสิบกว่าปี นะครับตามขนบธรรมเนียมประเพณีคนไทยนะครับก็ต้องไปเยี่ยมเยียนเป็นธรรมดาไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรครับ
คือการที่ไปพบกับอดีตนายกทักษิณเนี่ยนะฮะ นักข่าวก็ถามเอ๊ะเจอกันเนี่ย คุยเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีไหม นายกถามอะไรนะคะเออแล้วก็นิ่งๆแบบคำถามนี้จริงๆนักข่าวไม่ควรถามนะเออท่านนายกบอกนักข่าวไม่ควรถามเพราะท่านทักษิณเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคณะรัฐมนตรีนายกยืนยันตลอดเนี่ยนักข่าวก็ถามทุกวันถามทุกหนที่มีการถาม ก็บอกไปแล้วคำตอบก็คำตอบเดิมจะพูดทำไมว่าปรับคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็ทำงานอยู่แต่พูดไปเดี๋ยวบางคนจะนอยบางคนจะไม่สบายใจ
เออ
ก็บอกวันนี้ต้องเดินหน้าทำงานดีกว่า
ค่ะ
พอถึงเวลาต้องปรับพวกท่านก็ทราบกันเองว่าต้องปรับแล้วท่านนายกก็เป็นคนทูลเกล้าถวายเนี่ยนะฮะก็ แหมคือก็
ท่านบอกเหมือนแบบ
ถ้าเกิดจะบอกว่ามี
อยู่ที่ท่านเองอ่ะ เออ
คือถ้าจะบอกว่าหมายไปคุยกันมันก็ไม่ได้ฮะแต่ท่านก็บอกไม่ได้โหจะมาถามได้ไงอดีตนายกคืออาจจะให้คำแนะนำได้ใช่ไหมเรื่องไหนก็ตามแต่นี่มันปรับคณะรัฐมนตรีท่านไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้ว
เออ ค่ะ
เออ
ก็ต้องบอกแบบนั้นดิ เพราะว่าถ้าเกี่ยวแล้วเป็นเรื่องนะคะ คือท่าน
โอ้โหมันจะเรื่องใหญ่ด้วยนะถ้าเกี่ยวเนี่ยนะฮะ
ใช่นะคะ ก็ทุกคนก็ต้องบอกอย่างนี้แหละค่ะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งนั้น เพราะว่าอำนาจในการปรับครม.เป็นอำนาจของผู้นำสูงสุดนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเอง
เออ แต่ท่านนายกบอกว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มีความรู้ก็ให้คำแนะนำมาก็ก็รับฟังตลอด
ฟัง ฟัง ฟังทุกคนนะคะ
เออนะฮะ
อดีตนายกนี่ท่านชัดมากนะ ท่านบอกว่าอดีตอานันท์ปันยารชุน
ครับ
นายกอานันท์ท่านก็ฟัง
ก็เอ่ยชื่อ
อดีตพลเอกประยุทธ์ท่านก็ฟังนะคะ
บิ๊กตู่ก็สั่งนะฮะ
แล้วก็อดีตนายกทักษิณทำไมจะฟังไม่ได้ล่ะ
เออ